บริการด้านเงินฝากออมทรัพย์ สหกรณ์ออมทรัพย์การประปาส่วนภูมิภาค มีบริการด้านเงินฝากโดยไม่ต้องเสียภาษี และทำการคิดดอกเบี้ยให้ทุกเดือน ประเภทเงินฝากมีดังนี้ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษประเภทจำกัดจำนวน อัตราดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากได้เดือนละไม่เกิน สามหมื่น บาท คำนวณดอกเบี้ยให้ทุกเดือน เงินฝากออมทรัพย์พิเศษประเภทไม่จำกัดจำนวน อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำนวณดอกเบี้ยให้ทุกเดือน และเงินฝากออมทรัพย์ เอ ที เอ็ม อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากได้เดือนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คำนวณดอกเบี้ยให้ทุก หก เดือน การฝากเงินสมาชิกสามารถฝากเงินกับสหกรณ์ผ่านธนาคารกรุงไทยได้ทั้งสองสาขานะคะ โดยมีสาขาวิภาวดีรังสิต หกสิบสี่ และสาขาปฏิพัฒน์ สิบสาม ท่านสมาชิกสามารถเลือกฝากได้เลยค่ะ เมื่อสมาชิกโอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สมาชิกส่งหลักฐานการโอนมาทาง ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ โดยส่งที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ซี ดับเบิลยู โอ P Pwa ค่ะ กรณีสมาชิกโอนเงินให้สหกรณ์ กรุณาแจ้งให้สหกรณ์ทราบทันทีนะคะ ว่าโอนเงินเพื่อการใด เช่น ชำระหนี้สามัญ ฉุกเฉิน หรือว่าฝากเข้าบัญชีอะไรค่ะ เนื่องจากมีผลกระทบในการคำนวณดอกเบี้ย สำหรับสมาชิกที่ชำระเงินเป็นงวดรายเดือน ต้องชำระให้อยู่ภายในเดือนนะคะ วิธีการถอนเงินฝาก สมาชิกสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของสหกรณ์ค่ะ เพื่อไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบถอนเงินของสหกรณ์ และนำมาเขียนได้เลยค่ะ ให้สมาชิกเขียนชื่อบัญชีนะคะ เลขที่บัญชี ลงลายมือชื่อทั้งสองฝั่ง และเลขที่บัญชีกรุงไทยด้านบนที่จะให้ทางสหกรณ์โอนให้ เมื่อสมาชิกกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้สมาชิกส่งสมุดเงินฝากพร้อมใบถอน มาที่สหกรณ์ออมทรัพย์การประปาส่วนภูมิภาคจำกัด เลขที่ เจ็ดสิบสอง แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ เมื่อสมาชิกฝากเงินเรียบร้อยแล้วก็สามารถตรวจสอบข้อมูลผ่านเว็บ Member ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝาก เงินกู้ หรือข้อมูลส่วนตัวก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ